นิทานลูกหนัง ก่อนจะเปิดหนังสือนิทานลูกหนังนะครับ1 Subscribe 1 คอมเมนต์ที่แสนอบอุ่นของพวกท่านเนี่ยจะเป็นกำลังใจสำคัญให้เราได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ หลายคนสงสัยไหมครับว่าเวลาบาร์เซโลนากับเรอัล มาดริดเขาแข่งกันหรือเขามาเจอกันเนี่ยเกมมันดูเหมือนยิ่งกว่าการแข่งขันนะครับมันดูเหมือนมีอะไรมากกว่านั้นนะครับผมว่าหลายๆคนสังเกตเห็นและหลายคนก็สงสัยใช่ไหมฮะว่าทำไมการแข่งขันของคู่นี้มันถึงดุเดือดเผ็ดมันเหลือเกินนะครับ วันนี้ฮะนิทานลูกหนังเลยจะพามาดูครับว่าการแข่งขันระหว่างบาร์เซโลนาและเรอัล มาดริดเนี่ยมันมีอะไรที่มากกว่าการแข่งขันครับเกมการแข่งขันระหว่างทีมที่ว่าดีที่สุดของประเทศสเปนนะครับหรือของโลกเลยก็ว่าได้โดยเกมการแข่งขันระหว่างบาร์เซโลนาและเรอัล มาดริดตั้งแต่เริ่มมีการแข่งขันระดับประเทศครับทั้งสองสโมสรเหมือนเป็นตัวแทนของสองแคว้นของสเปนครับคือคาตาโลเนียครับและกาสติยาครับด้วยการแข่งขันได้สะท้อนให้เห็นเกี่ยวกับการเมืองเชื้อชาติและวัฒนธรรมครับซึ่งทั้งสองแคว้นนั้นมีความแตกต่างโดยความขัดแย้งที่เกี่ยวกับเชื้อชาติไม่ได้มีเพียง2สโมสรจาก2แคว้นนี้เท่านั้นนะครับยังมีสโมสรฟุตบอลอื่นจากแคว้นอื่นที่ใช้เกมกีฬาเนี่ยในการแสดงออกว่าพวกเขาไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลครับแต่เรื่องที่อาจทำให้รัฐบาลยอมรับฟังและต้องหาวิธีแก้ไขนั่นก็คือความขัดแย้งระหว่างบาร์เซโลนาและเรอัล มาดริดครับ เรามาดูสาเหตุของความขัดแย้งของ2ทีมนี้กันครับ นโยบายการรวมประเทศให้เป็นเอกภาพครับของนายพลฟรังโกครับในสมัย 1939 ถึง 1973 ครับนายพลฟรังโกเป็นผู้นำรัฐบาลขณะนั้นครับได้อนุญาตให้มีเพียงพรรคเดียวภายในประเทศและปราบปรามการเคลื่อนไหวใดๆครับที่มีลักษณะทางการเมืองอันมีลักษณะต่อต้านรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นการยุบพรรคการเมืองฝ่ายค้านทั้งหมดครับ ตลอดจนลดบทบาทสหภาพแรงงานกลุ่มต่างๆครับซึ่งสามารถเป็นที่ชุมนุมของประชาชนที่ต่อต้านรัฐบาลได้ครับโดยหลักการของนายพลฟรังโกคือลัทธิชาตินิยมครับสังคมสเปนจึงได้รับข่าวสารตามที่รัฐบาลกำหนดมาให้ครับโดยการผ่านช่องทางการสื่อสารที่รัฐควบคุมอีกทีครับสังคมสเปนในยุคนี้จึงเป็นสังคมสำเร็จรูปที่รัฐบาลกำหนดรูปแบบและเนื้อหาข่าวสารไว้ให้ประชาชนไว้แล้วครับ แนวนโยบายหนึ่งครับที่ประกาศออกมาเกี่ยวกับการอนุญาตใช้ภาษาราชการที่สำคัญคือประกาศให้ภาษาสเปนครับเป็นภาษาราชการเดียวของประเทศและให้ใช้ภาษาสเปนเพียงภาษาเดียวในระบบการศึกษาของประเทศด้วยครับและยกเลิกการใช้ภาษาอื่นๆเช่นภาษากาตาลันในแคว้นกาตาโลเนียครับภาษาบาสในแคว้นบาสครับและเนื้อหาและภาษาที่ใช้สื่อสิ่งพิมพ์ก็ได้ถูกห้ามและกำหนดบทลงโทษไว้เหมือนกันนะครับแสดงถึงแนวนโยบายของนายพลฟรังโกครับที่ต้องการสร้างเอกภาพในประเทศสเปนให้เกิดขึ้นภายหลังสงครามการเมืองภายในประเทศครับอย่างไรก็ตามครับเหตุการณ์ไม่คาดฝันของโลกก็เกิดขึ้นครับเมื่อเกิดสงครามการเมืองของสเปนและก็เป็นฝ่ายเผด็จการครับของนายพลฟรังโกที่ยึดครองอำนาจไปอ้าวแล้วเรื่องการเมืองอย่างนี้นะฮะมันมาเกี่ยวอะไรกับบาร์เซโลนาและเรอัล มาดริดใช่ไหมครับ มันอยู่ตรงนี้ครับอำนาจของนายพลฟรังโกครับก็เป็นยุคที่มีการจุดประกายให้ฟุตบอลคู่นี้ดุเดือดขึ้นมาครับเนื่องจากบาร์เซโลนาถูกนายพลฟรังโกจ้องจะทำลายครับภายใต้นโยบายสเปนเป็นหนึ่งเดียว นโยบายอันนี้ครับได้พยายามรวบรวมหลายแคว้นให้กลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับแต่นโยบายที่เดินไปผิดทางครับที่นำหน้าด้วยการกดขี่ข่มเหงประชาชนการละเมิดสิทธิ์ต่างๆรวมทั้งการห้ามพูดภาษาท้องถิ่นและห้ามใช้ธงประจำแคว้นครับทำให้สองแคว้นที่มีความเป็นชาตินิยมสูงอย่างคาตาโลเนียครับคาตาโลเนียคือของบาร์เซโลนานะฮะและบาสได้พยายามต่อสู้มาโดยตลอดครับ เหตุการณ์จุดชนวนครั้งแรกเกิดขึ้นในปี 1936 ครับเมื่อโคเซฟซูโยครับอดีตประธานสโมสรของบาร์เซโลนาครับถูกลูกสมุนของนายพลฟรังโกลอบสังหารครับนั่นเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้แฟนบอลสะเทือนใจอย่างมากนะครับนอกจากนี้นายพลฟรังโกยังได้แต่งตั้งคนใกล้ชิดเข้ามาดำรงตำแหน่งประธานสโมสรบาร์เซโลนาแทนครับ เพื่อที่จะทำลายสโมสรฟุตบอลแห่งนี้อย่างไรก็ตามครับคนสนิทของนายพลฟรังโกก็ทนแรงกดดันของชาวคาตาโลเนียไม่ไหวครับ ในตอนนี้นะครับหลายคนคงเข้าใจมากขึ้นใช่ไหมครับว่าทำไมบาร์เซโลนาเนี่ยกับเรอัลมาดริดเขาถึงไม่ถูกกันครับเพราะบาร์เซโลนาเนี่ยถูกจ้องจะทำลายตลอดนะครับส่วนเรอัลมาดริดก็เป็นลูกรักของนายพลฟรังโกครับ เนื่องจากนายพลฟรังโกครับพยายามทำทุกวิถีทางที่จะทำให้เรอัลมาดริดได้แชมป์ลาลีกาครับอย่างไรก็ตามครับเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดของบาร์เซโลนานะครับได้ถูกจารึกไว้ในปี 1943 ครับในศึกโกปาเดเรครับรอบรองชนะเลิศเกมนัดแรกในสนามเลสกอตครับอดีตสนามเหย้าของบาร์เซโลนาผลปรากฏว่าบาร์เซโลนาเอาชนะไปได้3-0ครับในเกมที่ 2 นั้นต้องกลับไปเล่นที่สนามเหย้าของเรอัลมาดริดนะครับนายพลฟรังโกได้ประกาศทั่วแผ่นดินนะครับพร้อมกับพูดเป็นลางว่า ฟุตบอลคู่นี้ได้ถูกจัดขึ้นเพราะความกรุณาของทางการครับนั่นเป็นสัญญาณบอกเหตุว่าเกมคู่นี้จะไร้ความยุติธรรมอย่างแน่นอนครับผลการแข่งขันก็เป็นไปอย่างที่บาร์เซโลนาคาดการไว้ครับนายพลฟรังโกส่งผู้ปกครองแคว้นกาสติยาครับมาต้อนรับบาร์เซโลนาด้วยกำลังทหารครับถึงในห้องเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวครับ ฟุตบอลโคตรมหาโกงครั้งนี้นะครับมีทั้งทหารกรรมการเด็กเก็บบอลแฟนบอลผู้เล่นมาดริดครับต่างมีเอี่ยวกันทั้งสิ้นผลจบด้วยการปราชัยต่อมาดริด 11-1 ครับ เพราะฉะนั้นครับเราถึงไม่แปลกใจนะครับที่เวลาบาร์เซโลนามาเจอกับเรอัลมาดริดทั้งสองทีมแข่งกันชนิดว่าเอาเป็นเอาตายกันไปข้างครับแล้วคุณล่ะครับรู้สึกอย่างไรบ้างครับเมื่อเห็น2ทีมนี้แข่งกันครับมาร่วมแชร์กันใต้คอมเมนต์คลิปนี้หน่อยนะครับและขอฝากเพื่อนๆไปกดไลค์ Facebook Fanpage นิทานลูกหนังนะครับที่จะมีกิจกรรมแจกของรางวัลทุกเดือนมาร่วมเป็นครอบครัวนิทานลูกหนังกันนะครับขอบคุณครับ